ครับผมสวัสดีนะครับเด้อมาในพอกันอีกแล้วเนาะครับกับช่องมานะลี ชาแนล วันนี้ก็ ออกมาตกปลาทะเลครับ ตอนนี้ก็ยกเรือลงเรียบร้อยแล้วครับเก็บของเตรียมตัวครับ นะครับ
อย่างว่าผู้เดียวเดี๋ยวนี้คุณจะขึ้นน้ำเดี๋ยวนี้
<laughs> นี่ครับน้องสายมาน้ำครับ ฝากช่อง YouTube ต่อครับนั่นนะครับเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม นี่ครับ
ว่าไอ้ผมเป็นอย่างที่หรอกว่ามาผู้เดียว
<laughs> เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ขนของขึ้นเรือเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็มีอย่างไรครับกับแนวกินแนวอยู่ครับน้ำมันสวยครับ
มันนี่ออกเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับบ่เน้นเขารอบครับเน้นเขาร่วมมานี่
ครับผมนะฮะ อุปกรณ์ที่เตรียมก็ไม่ได้เอาไปหลายครับมีถัง ใส่ ปลากับถังใส่แนวกินครับ ไปครับท่านใดก็ออกมาติดตามรับชมกันนะครับเด้อ รู้ครับบางเดือนน้ำเชียว <laughs> โอ้ ก็ โอ้ยครับ
ป่าหายากกว่าคิดดู
มันจะเบิร์นแล้วเขามาสิดูเนาะ
ผมว่ามันหลาย
บ่ฮะจะออกไปข้างนอกอีกก็ได้ นี่ครับปลากินแล้วครับมาเบิ่งตัวปลากันครับ ได้ตัวเนาะเดี๋ยวนี้ ได้มาสองมาครับลุ้นกันนะครับเด้อ โอ้ตัวงามจังครับตัวนึงครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับตัวปลาตัวงามอยู่ครับ นะครับเด้อ โอ้ครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ มาครับมาเบิ่งปลากันครับ มาเบิ่งปลากันดิตัวใหญ่ไหม โอ้คือตันดิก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 เท่านั้น โอ้บ่แม่นครับปลาอย่างปลา
ปานเบียนๆนั่นตัวเย็นๆเที่ยวก้อนซั่น
โอ้นี่ครับปลาเย็นครับปลาเย็นปลาเย็น
ไปเย็นเอิ้นตั้งชื่อให้มันเลยเเอา
คนนะ ตั้งซื้อให้ไหมปลาเย็นมาสั่นโอ้ย นี่ครับปลานี่คิงเย็นเย็นครับปลาตัวในซองฟิตครับ
เอาไปกินมึงดูแซ่บบ่
บ่นะ เอาอยู่วะ
เอา ทอดให้แมว
<laughs> ข้อแมวมาสั่นโอ้ยเนาะ เอาสั่นนะโอ้ย
ครับ ลงไปให้เย็นครับ
<laughs> โอ้ครับติดแล้วติดแล้วติดแล้วโอ้ย บาทสองบาทสามเลยนะ ว่าได้ซาเนี่ย
เอาขึ้นมาแล้วครับเอาหลุดแล้ว
เดี๋ยวเราก็ปล่อยมันลงไป นะครับมันเบิ่งปลากันครับมันบ่ เอาครับ ตัวเดียวก็สิเอาขึ้นมาเบิ่งครับ
ก็ได้ซ้ำเดียวของผม
โอ้ก็สงหนักใช่ไหมฮะ
วันเด็กไทยขึ้นมาป่ะเนาะ
โอ้ แม่นบ่ครับโอ้ตัวใหญ่เดียวพุ่นน่ะ เย็นดึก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 เนาะ โอ้สองสามตัว โอ้ได้สามตัวแล้วครับบ้านนี้พุ่นน่ะ ตัวเฮ็ดจังได
จะปลาตัวงามมันนี่
สุดยอดครับมีแต่ตัวงามครับปลาตัวใหญ่เลยใส่นี่เดี๋ยวนะครับเบิ่ง โอ้สามตัวครับปลาทรี จะสู้ว่าจะปลาทูกับปลาทรีก็ได้ครับมื้อนี้ ขึ้นนะสามตัวเลยครับเดี๋ยวปลดปลากันนะครับเด้อโอ้หลุดไปแล้วตัวนึง
ย่านปวดยากบ่
<laughs> สามตัวปลดปลากันนะครับ
ปวดได้บ่
<laughs>
เจอน้ำเที่ยวเดี๋ยวผมใส่คน
โอ้ตัวนี้มันคือจังกินบางยองแท้
ตัดไป
นี่ครับ โอ้กินสองดวงพนตัวนี้ ก็สิ
โป้มปะนั่นน่ะ
โป้มโพด ใครโยมปลดง่ายอยู่ กินสามตัว
เอา โอ้โห
บ่ผ่านอยู่ วิธีปลดปลาก็ปลดไม่ยากนะครับแต่ขอมันคือปุ๊บ โอ้ยขาด โอ้ยดวงเบ็ดขาด <laughs> ใจ
หนีทางไว้
บ่ดีพางเลยสิดีออกมาคือก่อนละเดี๋ยว โอ้ <laughs> เขาใส่ครีมงัดออกมันนี่มันตะขอมันขาด นะครับเนาะ โอ้กินแล้วครับมาแล้ว กินแล้วครับกินแล้ว นี่ครับตัวแรกตัวตึ๊ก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  นี่ครับกินแล้วครับตัวนึง แล้วก็ครับปันเข้ามาครับ โอ้สองตัวแล้วครับ
พูดน่ะ
โอ้ โอ้สาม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 
คมขวนกันเถอะวะ
<laughs>
ทั้งนึงมีซีดีเนาะ
โอ้ ได้แล้วครับได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วครับโอ้มันปันกันครับจ้า
สิวางไว้กินก็กิน เปิดกระติกก็ได้ตัวบ่ยากเลยล่ะบ่เทื่อแรก โอ้หามันก่อน
โอ้ก็ส่งหนักอยู่แล้วเต่า
นักก็2 3พุ่นแหละ
หนักอยู่ครับหนักอยู่ครับ โอ้สองอยู่ครับ
สอง
สองอยู่ครับตัวงามครับ
โอ้สองตัวงามอยู่
โอ้ตัวงามครับตัวงาม พันกันมือยาววันนี้ครับปลาทูครับปลาทูสองตัว นะครับปลางามนี่นะครับนี่ โอ้มันกินสองตะขอโอ้ย เจ้ากระสิโปมโพ เจ้าสิกินไปยังกระดอกกระเดือที นะ โอ้ยสั่งเด้ตะขอเบ็ดตรงนี้ มากอดจังไดมากอดแต่ ถุงมือปีเตอร์แท้ โอ้ตอนแล้วครับตอนแล้วตอนแล้ว ปลาตอดแล้วปลาตอดแล้วโอ้ โอ้ตอดแล้วครับหนึ่งสอง สอง
งานแบบนี้ตึง
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ทุกบาทนี้โอ้โห กินความกันเลย โอ้ครับลุ้นกันเด้อครับนี่เก็บมาแล้ว ลุ้นกันยาวๆครับยาวๆดอกนี้ได้จักตัวโอ้ โอ้โหคือกินแห้งแต่วันนี้แต่ วันนะครับเด้อเปล่า
ขึ้นไปส่งผมฟังซะไป
โอ้ย
<laughs> มาถือคือกันแล้วนี่
นี่ครับ เบิ่งนะครับได้จักตัวลุ้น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 
โอ้หลุดเสย
โอ้สองครับสองวันนี้สองครับ ไม่ได้ตัวงามครับวันนี้ นี่ครับ
โอ้หลุดเสยเนาะ
ปลาทูครับปลาสองตัวครับปลาเห็ดโครน จึ๊บ ปลดปลากันนะครับเด้อ แต่สองโอ้จะไฟ
เอาขึ้นตัวนึง
เออ ทางเลือกสุดท้ายมาปลาเห็ดโคนนี่
ฮะ
ซุมนี่
เออ
ปลาทางในปลาไหลไหลปลาบ่กินอ๋อคือดิน
บอไหล จานกินอยู่เด้อล่ะ
เออมันกินอยู่ มันเขาฟังติ
แล้วแต่ฝีมือกันดอก ให้เฮา เบิดอันนี้ก่อน งานเบิดก่อน แต่ละมื้อหยุดดอก ขึ้นคำแนงหน่อยก็ได้ตัวเนาะ นี่
ไปใส่ปัญหาเลยติ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามสี่เอาจะขออีกคนนะหนึ่งสองสามสี่เอาครบ <laughs> นับจนลงครับตะขอ ความบอกว่าเสียว12ตะขอ <laughs> สามสี่ห้าตะขอนี่ก็เป็นวินครับของหน้าของหลัง <laughs> เฮ็ดเกินยังเกินตัวก็บ่ดีดอกครับเฮ็ดเอาซ้ำเจ้าของกำลังเจ้าของมีนี่แหละ
คันบ่ตวัดมันบ่อยู่แหม่ เอาเฮ้อ
ยัง
เดี๋ยวมีนี่ก็นึง
มาเด้อครับกินข้าวสวยกินข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ก็กับข้าวเที่ยงก็สิได้แก่
เอาเที่ยงครับผม ตอนนั้นเที่ยงคืนละ
มีเวียดนามครับเป็นขนมจีนเวียดนามว่าซั่นเถาะ นี่ครับหน้าตาก็สิประมาณนี้ นะครับ
โอ้เปียดออกเบิด
นะครับ หน้าตา มีเวียดนามก็จะเป็นขนมจีนครับข้างใต้จะเป็นผักเป็นลวกผักเป็น ถั่วงอกแน่ครับ นี่ครับ
โอ้ช่วงไหลเร็วครับ
น้ำมันจะเต็ม นี่ครับสำหรับน้ำซุปมันจะเป็นโอ้ยติด มันล่าง
ของ
นะครับ
เอาขึ้นเอาอยู่ไว้
น้ำก็จะเป็นน้ำเลือดน้ำแกงครับ นะครับเดี๋ยวเรามาเติมกันนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง ก็ยังว่าบ่ต้องเอาลงนะ
บ่ถือป่าเด้
บ่ถือ ถือหินตั้งแต่
มันบ่ถือ
นะครับ เอ้ยปลาก็สิตกเขาก็สิกินครับนะ ครับเติมน้ำซุปกัน
โอ้ย พันกัน
ไว้แล้วมา เอ้ย เดี๋ยวนะครับ แก้งานกัน
เอาเรียบร้อย
ว่าเสียไปเลย
เรียบร้อย
ครับ มาครับ เข้ากันต่อครับ นะครับ น้ำซุปนะครับเด้อ ก็จะเป็นน้ำ โอ้ปลากินแล้วครับพุ่นนะปลาดุกๆเลยครับ โอ้ยเดี๋ยวนะครับ อาบลงไปนี่กัน โอ้ต่อตึกไปเบ็ด
ใส่ยักดวงอ่ะ
ฮะ
ใส่ยักดวง
เบ็ดหาดวงเนาะ
เอาปล่อยมันจะเบิดทั้งหาดวง
<laughs> นี่ครับหน้าตากับเขามันนี่ก็จะเป็นจังซี่ครับไว้จะฟ้าทิ้ง นี่นะครับเดี๋ยวโชว์กันผลงาน นี่นะครับเด้อครับ มีเวียดนามหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันที่ติดใจเนี่ยว่ามันติดใจน้ำซุปครับ เดี๋ยวนะครับ เพียก่อน นะครับก่อนกินข้าวจักบาทนะครับเก็บเบ็ดจักเบ็ดก่อน มาลุ้นกันครับว่าได้ปลาบ่ สมานบ่ครับ เดี๋ยวค่อยมากินกันครับ มาสั่นกอมอันเนี้ย
ทั้งกินจนอิ่มกินเนี่ย้
โอ พี่ครับได้สองตัวอยู่ครับนี่ครับ
โอ้
ได้อยู่ครับสองตัวอยู่
งามอยู่
ตะคอเบ็ดก็ติดกันครับมา ปลดปลากันครับแล้วค่อยกินข้าว นี่ครับตัวปลาซ้ายก็ได้ครับ ปลดปลากันครับ นี่นะครับตัวปลา ปลาไซ นี่ครับ โอเคปลดปลาแล้วกินข้าวกันครับ
มาเด้อครับทางนี้อิ่มแล้วครับ
ทั้งคนอิ่มเดียวว่าซั่น ครับ กินข้าวท่านหนึ่งอิ่มแล้วท่านหนึ่งยัง นั่นอยู่ครับ มาครับเดี๋ยวโชว์
ไปเปลี่ยนกากันลงเว้ย
เชิญกะกันนะครับ ใส่ตะเกียบ ท่านหนึ่งกินอิ่มแล้ว ครับสู้ๆนี่นะครับเด้อ ครับข้าวมันนี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นเลือดหมูครับ นะครับนี่มีเลือดหมู นะครับมีเต้าหู้ครับ จะเป็นเนื้อหมูชิ้นครับ ข้างล่างก็จะเป็นขนมจีน นะครับ ส่วนขนมจีนนะครับบรรยากาศวิวเฮามานี่ กินข้าวนอกบ้านกินข้าวกลางทะเลครับนะครับ หน้าตาสุดยอดครับ ครับ
ครับผม
โอ้แซ่บๆครับมา กินข้าวนำกันครับ แล้วข้าวมื้อนี้ก็ หน้าตาก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บนะครับ แล้วก็มีเวียดนามมาซั่นว่า ครับ ครับผม บรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าดีครับแดดร้อนแน่จังหน่อยแต่มันก็มีลมอยู่ครับ ครับ บรรยากาศ นะครับเนาะ กินข้าวกันครับเดี๋ยวจังใดก็มาติดตามรับชมกันช่วงบ่ายครับครับผม
เห็นหลากมากเรื่องมันแลนอยู่มันหลากมากก็ได้ดอกไอ้
ลากนี่บ่ว่าสิเก็บขึ้นมาได้ไหม เพราะว่าลากมันกินแล้วสิเก็บมันนะ
สอง
ตึกๆบ่ถ้ามันหนักๆมันก็สิโอเคอยู่
หนักอยู่ สองอยู่ดอก
น่าจะได้สอง
สองอยู่ดอก โอ้
<laughs> โอ้นี่
ครับเด้อหลุดกลางทาง
โอ้สองอยู่
สองอยู่
ตัวงามอยู่ ปลาทูได้สองตัวอยู่
สองครับ
นี่ครับ
โอ้หลุด
นะครับโอ้ตอนนี้ก็กินแล้วครับ เหลืออยู่สองตัวขอมันกินก็สิสองตัวครับคันบ่กินก็สิตัวดึงครับ โอ้เอ้า ตัวดึงก็สิเอาครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเบ็ดใหม่ครับ โอ้ได้อยู่ตัวนึงครับโอ้ตัวใหญ่งามครับตัวงามตัวงาม นี่ครับตัวปลาครับตัวยังงามนะครับตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ครับ
นั่นเบ็ดหักแล้ว
บ่เขาจะใส่ขี้ไหม
ผ่าตัดบ่ได้
บ่เขาดึงไหมดึงให้มันปากมันแล้วดึงรูดสายใช่ไหมให้มันฉีกไหมเห็นไหม ถ้าว่ามันขาดมันหัก
ซื้อเบ็ดใส่ผิดแล้วเบ็ดนี้
บอกกินน้ำมาส่งนะ
ฮะ
มีไลน์กันอยู่แม่นบ่
โอ้ยบ่ทันให้ไล่อยู่บ่กล้า
<laughs> บ่กล้าให้ติ <laughs> บอก ก็น่าโทรสั่งของมาเลย โอ้ยไม่ตาย กันตายอีกสักรอบนึง
โอ้
โน่นนะครับ เอาเดี๋ยว
โอ้ยหลุดแล้ว
โอ้ยหลุดไปตัวหนึ่งครับโอ้ยปลาซีปลาโฟครับนะครับหลุดไปตัวหนึ่ง โอเค
เราบอก
ครับผม
ใช่ครับ
สามตัวอ่ะปลดปลาซะ
ปลดปลาครับผม
นะครับปลาตัวที่สี่เลยหลุดลงก่อนหมู่ครับบ่ทันได้ปลดปลา ครับผม
อย่าเพิ่งบัดต่อ ตัดก่อน
<laughs>
ให้มันตัดก็ได้ก็จะเจ้า
เดี๋ยวครับ มาลุ้นปลากันนะครับกินข้าวก็กินข้าวยิ้มแล้วครับ มาลุ้นปลากันช่วงบ่ายครับวันนี้จะเป็นยังไง
ตกปลาไส้แล้วก็สิไป ไหลครับ
นี่ครับ
เอาทางเดินอีก
ลุ้นปลากัน ครับ โอ้สองอยู่ครับสามครับสาม
เกินหน้าเกินตาเท่ามือนี่
อันนี้ได้สามเลยครับโอ้ย ข้าแม่นเอาไปโดนนี่บ่มีฮอดหม่องสิกอครับ
บ่ได้กลัว
โอ้ตะขอเบ็ดขาดทั้งถึงเดี๋ยวสามตะขอถึงทั้งสามตะขอครับ โอ้ยแต่สิบ่ได้เปลี่ยนแนวไปหาสิทธิ์ใหม่กว่า มันเบิดเลยได้ตะขอเลยสอนตะขอแล้วจะได้ตัดมามัดใส่กันคือเก่าล่ะ เดี๋ยว เราตะขอสองกันนะตัดมาใส่กัน
บ่ซื้อเบ็ดซื้อผิดอีหลีมื้อนี้
บ่เชื่อน่าซื้อมาไว้จัก10ชุด
บ่อันนี้มันเบ็ดดวงน้อยนะมันอ่อน
เออ มันอ้วนแล้วมันงัดยาก มันกอตั้งแต่มันก็ขาดนะ โอเคครับนะเดี๋ยวดูชมกันไปเรื่อยๆครับมันจะเป็นจังได โอเคครับ โอ้ เธอนึงกินข้าวจนลืมกินน้ำครับฟ้าว โอ้กินแล้วครับปลาตอดแล้วครับปลาตอดแล้ว มีปลาตอดแล้วครับโอ้ตอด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 โอ้ตอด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 
โอ้คือส่งตอนแห้งอะ
ปลาตอดนะครับไม่งั้นปลาเย็นเนื้อปลา
บ่
ทรายปลาเห็ดโคนบ่รู้โอ้ครับตัว
น่าจะปลาทรายแล้ว
มาครับมาเบิ่งกันนะมาลุ้นกันคือต้องตอดแห้งเลย
เฮ้ยปลาทรายอยู่พี่เนาะ
ปลามันอยู่ข้างนอกไง ทางนี้น้ำมันตื้นนะ ทางนี้น้ำสิตื้นโอ้ก็ทรงตัวใหญ่ซะละ
หลายตัวแล้ว
ปลาโถ หนักครับตัวนี้
ของกันซะบ่
โอ้ตัวสองตัวตัวใหญ่นะครับพุ่นนะ
โอ้น่ะ
โอ้โถ
เบ็ดเหลือจักดวง
เลยสองสามดวงเอ้ามันหลุดอยู่นี่
อายุหลุดอยู่ทางเรือ
<laughs> หลุดลงไปแล้วครับตัวหนึ่งครับนี่ครับดินได้ เอา
เอา ขึ้นมาที่แรกคือส่งหนักๆ
ก็ส่ งกินเขาเลิกเถอะนะ มันจะบ่เหลือดวงเดียวคือว่าอันที่
เอาสอง
นั่นโอ้ย
กอเบ็ดกวางที่ก็ถึกเสยเนาะ พุ่นน่ะ
<laughs>
ตัวนี้ขึ้นป่ากินแน่ ขึ้นป่าบ่กินนายากว่าซั่น
เออ บ่ว่าไผเด้อ บ่ว่าเจ้าบ่ว่าข่อยละติ โอ้ยปลาก็โทษหลายๆเด้อ กินก็จักกินจั่งใดกินเข้าไปเลิกกระโดด ครับ
มันก็สิกิน
เก็บศพครับ โอเคครับ ครับผมเอาเรือเข้าฝั่งแล้วนะครับเด้อ
บรรยากาศเปลี่ยนนะครับฟ้าฟ้า
อากาศก็ ครับผมอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับ
ฟ้าเปลี่ยนฟ้าก่อนครับ
ครับผมอากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วครับอาจจะ มีลมแน่จังหน่อยนะครับก็เลยเข้าฝั่งนะครับ
มื้อนี้ก็บ่ปานใดครับผม
ผลงานก็ได้ครับ
ปลาไส้ปลากดครับผม
ปลาญี่ปุ่น ครับปลากดก็ได้หลายตัวครับปลากดใหญ่ครับ ครับผมโอเคเนาะ